สวัสดีครับวันนี้ผู้ชายหรอยๆอยู่ที่ถนนศรีภูวนาถเขาว่าถนนแห่งนี้มีของเด็ดของดังให้ผู้ชายหรอยๆมาได้ชิม รู้แล้วใช่ไหมว่าที่ไหนข้างหลังนี่วันนี้ผู้ชายหรอยๆจะพาเข้าโรงแรมสาวๆเข้าโรงแรมกันอยากรู้จริงๆว่าข้างในโรงแรมเนี่ยเขามีอะไรเด็ดผู้ชายหรอยๆไม่รอช้าจะต้องรีบไปจะต้องรีบพาท่านผู้ชมเข้าไปชิมอาหารหรอยๆได้แล้วนี่ครับโรงแรมวินสตาร์อยู่ข้างหลังผมแล้วขออนุญาตเข้าไปดูข้างในหน่อยดูซิว่าอะไรเขาว่าเด็ดผู้ชายหรอยๆจะเข้าไปละ แม่สักนิดหนึ่ง
Hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm.
สวัสดีครับแม่วันนี้ผู้ชายหรอยๆมาที่โรงแรมวินสตาร์ห้องพักราคาเท่าไหร่บ้าง
ก็มีตั้งแต่ห้องเล็กห้องใหญ่เตียงเดี่ยวแล้วก็ห้องใหญ่เตียงคู่แล้วก็ family
Family นี่อยู่ได้กี่คนครับ
ก็ประมาณไม่เกินห้าคนค่ะ
โอ้โหโรงแรมแห่งนี้ไม่ธรรมดา
ค่ะ
อายาไม่ธรรมดาผู้ชายหรอยๆมีอยู่สองร้อยนอนไหนได้บ้างเนี่ย
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ว่าต้อง
อ๋อแล้วแต่นอนนอนนี่คิดเท่าไหร่
ก็นอนตรงนี้ก็คิดเก้าร้อยแปดสิบเหมือนกัน
คิดเก้าร้อยแปดสิบไม่ธรรมดาจริงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะมีอยู่สองร้อยคงไม่ได้นอนแล้วได้หิวอะหิวหิวต้องไปไหน
ถ้าอยู่ก็เชิญห้องอาหารริมสระเลยค่ะ
ห้องอาหารริมสระ
ริมสระเลสเตอร์ลองเลยค่ะ
โอ้ยของเขาเด็ดไหม
ค่ะเด็ดมากค่ะที่นี่ขึ้นชื่อเลยค่ะ
ขึ้นชื่อ
จ้า
มีอะไรขึ้นชื่อมั่ง
ก็มีราดหน้าค่ะ
ราดหน้า
ค่ะ
โอ้ยห้องอาหารริมสระเข้าเข้าไปได้ไหม
เข้าไปได้เลยค่ะ
ห้องพักไม่มีตังค์
จ้า
นอนตรงนี้ไหม
เชิญเลยค่ะ
ไปนี่ดีกว่าที่นี่เผื่อมีตังค์กับเขาบ้างท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปทางห้องอาหารริมสระดูด้วยว่าโอ้โหบรยากาศไม่ธรรมดาแต่ขออนุญาตครับเข้าตามผู้ชายหรอยๆมาเลย
Do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon de ba ba boom ba boom. Whoa, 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 whoa.
สวัสดีครับ ขออนุญาตผู้ชายหรอยๆมานี่นิดนึง เมื่อกี้ถามน้องข้างนอกบอกห้องอาหารที่นี่มีของเด็ดของดังของอร่อยมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งดีกว่าผมว่ายืนเดี๋ยวจะงงได้คุยกับสาวสวยจริงๆขอขออนุญาตดีกว่าเรานั่งคุยโอ้โหบรรยากาศเขาดีมากเลยที่นี่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับ
เก๋ค่ะ
พี่เก๋นะครับผมขออนุญาตสบายๆ
ค่ะ
พี่เก๋ไม่ถามไม่ได้เลยห้องอาหารนี่เปิดมานานยังครับพี่
เอ่อห้าถึงหกปีแล้วค่ะ
ห้าถึงหกปี
ค่ะ
เห็นเขาว่ามีเมนูเด็ดมีส่วนใหญ่เราขายอาหารอะไรครับพี่
ค่ะก็จะมีตามสั่งก็ได้นะ
ตามสั่งก็ได้
ค่ะหรือจะสั่งมาสำหรับครอบครัวก็ได้นะคะคืออาหารแต่ละอย่าง
ครับ อืม ก็คือ
เป็นหม้อไฟหรือว่าเป็นจาน
แล้วแต่ลูกค้าที่จะมาเลือกราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับพี่
ใช่ ราคาถูกสุดนะคะ
ครับเอาถูกๆเลย
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทสงสัยก็คุ้ม
อืมค่ะ
คุ้มมาก
ค่ะ
มีแนะนำไหมสำหรับท่านผู้ชมที่มาห้องอาหารแห่งนี้แล้วก็อยากจะทานอะไรที่ของขึ้นชื่อของห้องอาหารริมสระแห่งนี้อะไรครับพี่เก๋
ค่ะถ้าอาหารจานเดียวก็ราดหน้า วินสตาร์นะ
อันนี้คือขึ้นชื่อราดหน้าวินสตาร์
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติต่อไปพี่
แล้วก็
เด็ดๆเลยเอาเด็ดๆเลยพี่เก๋เอาแบบติ๊ดๆตัดๆเลย
ถ้าเป็นจานเดียวอ่า
อาจานเดียวก่อนเอาจานเดียวก่อน
ใช่ไหมคะ
สมมติว่าจานเดียวเลย มีอะไรต่อพี่
ปอเปี๊ยะทอดไหม
ปอเปี๊ยะทอดโอ้โหท่านผู้ชมครับมาห้องอาหารแห่งนี้ขอโทษนะครับนอกจากจะท่านผู้ชมจะได้มาทานราดหน้าวินสตาร์แล้วปอเปี๊ยะทอดอย่างที่พี่เก๋บอกแล้ววิวข้างๆอย่างสวย
ใช่ค่ะ
ติดกับอะไรครับเนี่ย
บึงสีคูค่ะ
บึงสีภู
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมผู้ชายลอยๆนั่งมองปุ๊บโอ้โหพลิ้วเลยดิเย็นๆหรือว่าค่ำๆจะต้องมี การที่แบบมาคนมาออกกำลังกายหรือคนมาเดินเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่เก๋ห้องอาหารที่นี่ สบายๆเปิดปิดกี่โมงหยุดวันไหนครับพี่
เปิดไม่มีวันหยุดค่ะ
อะ
ไม่มีวันหยุดค่ะ
เปิดตลอด
เปิดเจ็ดโมงถึงห้าทุ่มค่ะ
เปิดเจ็ดโมงถึงห้าทุ่มไม่มีวันหยุดใจดีจริงๆเดี๋ยวนะผู้ชายลอยๆขอนับดูก่อนโอ้โหมีเวลาทั้งวันเลยในการมากินให้พุงกลางไปเลยอยากรู้เนาะราดหน้าของเขาเป็นแบบไหนแต่ ผู้ชายลอยๆมาครั้งนี้ต้องไม่ธรรมดาแล้วก็ยายช้ายายช้าใกล้เจแล้วมีเจไหมสมมุติว่าใครอยากจะทานเจนี่
อาหารเจเราก็มีค่ะ
อ๋ออาหารเจก็มี
ชอเราก็มีค่ะ
ชออาหารชอก็คืออาหารทั่วไป
ใช่
อาหารเจก็คืออาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ถูกไหมครับพี่มีอะไรบ้างครับพี่แนะนำหน่อยเกิดว่าเนี่ยใกล้เจละเนี่ยเจเลยเนี่ยอะ
ใช่ ก็มีกระเพาะปลาน้ำแดง
กระเพาะปลาน้ำแดง
ค่ะแล้วก็เต้าหู้ทรงเครื่อง
เต้าหู้ทรงเครื่อง
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็จะมีปลาอ่าปลาสามรสแต่เป็นปลาสามรสเจ
อ๋อปลานี่นี่ที่เอ่ยมาคือเจหมดเลยอะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้เห็นแอบดูมีหอยจ้อกัน
ใช่
แม่ของโปรดผู้ชายลอยๆจริงๆเลยหอยจ้อนี่อยากจะรู้จริงๆว่าเป็นแบบไหนพี่เก๋ส่วนใหญ่นี่ใครมานั่งก็นั่งได้ตลอดเลยอย่างเงี้ยพี่
ใช่ค่ะ
ก็คือมีบริการเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาหารจานเดียวและอาหารครอบครัวใครมาเป็นครอบครัวนี้ยังไงครับพี่
ก็สั่งได้เซ็ตโต๊ะได้นะคะ
อ๋อก็คือสั่งได้เซตโตได้
ใช่ค่ะ
ยังไงพี่มาสิบคน
มาสิบคนเราก็จะจัดให้สิบคนค่ะ
มาสิบคนก็จัดให้สิบคน
โต๊ะใช่ค่ะ
มาคนเดียวก็จัดให้สิบคนไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ไม่ได้ยังไงแต่บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชมครับเห็นวิวบึงสีภูนั่งข้างนอกก็ได้เหรอครับพี่
นั่งข้างนอกก็ได้ค่ะ
นั่งข้างนอกก็ได้นั่งข้างในก็ได้มีแอร์เย็นสบายเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงปิด
อ่าคุณ
ห้าทุ่มไม่มีวันหยุดอีกและใกล้เจนี้ก็มีอาหารเจอีกโอ้โหที่นี่ของไม่ธรรมดาจริงๆเดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะ
พี่เก๋เข้าไปดูว่า เต้าหู้ทรงเครื่อง
ค่ะ
เด็ดไหม นี่ผมพูดมานี่ผมเอ่ยถึงเต้าหู้เพราะเจนี่ต้องคิดถึงเต้าหู้ทรงเครื่องแต่ก่อนท่านผู้ชมครับก่อนที่ผู้ชายหรอยๆจะพาไป
เด็ดค่ะ
บุกหลังขออนุญาตบุกหลังครัวนะผมไม่รู้ว่าผมบุกหลังครัวไปก่อนพี่เก๋อนุญาตเหรอ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ใจดีจังพี่เก๋อนุญาตให้ผู้ชายหรอยๆไปบุกหลังครัวไปดูที่ว่าเชฟเขาทำเต้าหู้ทรงเครื่องอยากทานนะ
ค่ะ
ว่ามันเป็นยังไงบ้างก่อนที่อาหารจะมากองอยู่ตรงนี้ผู้ชายหรอยๆขออนุญาต มอบป้ายให้สักนิดหนึ่งนั่นแน่ พี่เก๋ครับก่อนที่ผู้ชายหรอยๆจะบุกเข้าครัวนี่แน่แน่ ขออนุญาตมอบป้ายการันตีของเขาเด็ดผู้ชายหรอยๆแอบมาทานละนี่ครับท่านผู้ชมครับร้านอาหารหรือห้องอาหารริมสระฝากถึงซอด้วยนะ
ค่ะ
ซอใจดีมากที่ให้ผู้ชายหรอยๆให้เกียรติมาถ่ายทำซอบอกเต็มที่เลยผู้ชายหรอยๆห้องอาหารเรายินดีต้อนรับท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาอุดหนุนอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผู้ชายหรอยๆแนะนำร้านอาหารอยู่ในโรงแรมด้วยนะ
ค่ะ
โรงแรมแห่งนี้เมื่อกี้ไปคุยกับน้องเขาหน้าพักเมื่อกี้ไปดูห้องแล้วน่านอนมากเดี๋ยวทานเสร็จนี่ขออนุญาตเปิดห้องนอนนิดนึงง่วงง่วงขออนุญาตมอบป้ายก่อนแม่ขอบพระคุณครับพี่เก๋ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนที่ผู้ชายหรอยๆจะไปบุกหลังครัวของครัวห้องอาหารริมสระกันเดี๋ยวอยากรู้ว่าครัวของเขาและเมนูเด็ดเนี่ยเขาว่าเด็ดทั้งราดหน้าเป็นแบบไหนผมเอาหมดวันนี้ผู้ชายหรอยๆกินในทุกอย่างไม่ขวางหน้าไม่สนใจใครแล้วหิวโอเคพักสักครู่ครับ
ไปไหมครับ ไปไหมครับ ไปเที่ยวกับผมครับคุณผู้ชมกับรายการ เก้าเก้าเก้า รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับสะพายเป้ออกท่องเที่ยวทั่วภาคใต้ พบกับรูปแบบเต็มเร็วๆนี้ครับผม
Feel something. Audio Jungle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 .
โหนี่คงเป็นครัวแน่เลย ชัวร์เลยท่านผู้ชมครับ ห้ามพนักงานคนใดเข้าไปเอาช้อนในครัวเด็ดขาด เอาส้อมได้ใช่ไหมส้อมได้ไหมตะหลิวได้เนาะเขาไม่ธรรมดา ครัวแห่งนี้ โอ้โหนี่ท่านผู้ชม นี่เชฟเขากำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชฟครับ สวัสดีครับ ครับ ผู้ชายหรอยๆขออนุญาตบุกครัวนิดนึง ผมคุยอยู่กับพี่
พี่ศักดิ์ครับ
พี่ศักดิ์นะครับ วันนี้พี่ศักดิ์เมื่อกี้คุยกับพี่เก๋ข้างนอกมา เขาบอกว่าเต้าหู้ทรงเครื่องที่นี่ ใครไม่มาไม่ทานถือว่ามาไม่ถึงห้องอาหารริมสระ
ใช่แล้วครับ
อาหารเจใช่ไหมพี่ศักดิ์ผมอยากทานอาหารเจเขาว่ามีเด็ดมีดังคือเต้าหู้อยู่นี่เลยเหรอพี่
ได้ใช่ครับ
ขอมีมีส่วนประกอบเขามีอะไรบ้างพี่
มีเต้าหู้นะครับเต้าหู้เจ
เต้าหู้เจ
ก็เครื่องเจเห็ดหอม
เครื่องเจ
ครับผมมีกุ้งปลาหมึกเจพวกนี้ครับ
คือทุกอย่างคือเจหมด
เจหมดเลยครับ
ขออนุญาตผู้ชายหลอยทำทำสักนิดหนึ่งพี่ศักดิ์สอนผมหน่อย
ได้ได้ครับได้เดี๋ยวเต้า
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just
เรียบร้อยครับเรียบร้อยก็ยกมาราดเลย
ยกมาลาดลาดใส่หน้าผมเลยไหม
ใช่ครับ
มันจะได้เป็นลาดเอาเอางั้นเอาไปดีกว่าผม แหมหมุนกันทั่วเลย
นี่
โอ้โหพี่ศักดิ์ใจดีจริงๆ อันนี้เป็นอาหารทานเล่นหรือทานจริงครับพี่ทานจริงดีกว่าเนาะ
ทานจริงครับผม
โอ้โหพี่ศักดิ์ใจดีท่านผู้ชมครับพี่ศักดิ์ใจดีมากนี่วันนี้มาโชว์บุกถึงครัว มาโอ้โหเยอะมาก
ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
โรงเรียนเจพี่ โอ้พี่ศักดิ์อารมณ์ดีนี่คืออีกหนึ่งเมนูสองเมนูอันนั้นก็เป็นราดหน้าวินสตาร์ที่ขึ้นชื่อแต่อันนี้ครับเต้าหู้ทรงเครื่องเจ ผู้ชายร้อยวันนี้ร่วมทำกับพี่ศักดิ์เดี๋ยวขออนุญาตไปชิมก่อนมันหอม โอ้ยน่ากินไปแล้วครับขอบพระคุณพี่ศักดิ์วันนี้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปด้านหน้าห้องอาหารกันเดี๋ยวดูซิว่าเมนูพี่ศักดิ์ทำอะไรให้เราเต็มโต๊ะแล้วหรือยังเต็มโต๊ะยังพี่
เต็มโต๊ะเรียบร้อยแล้ว
เต็มโต๊ะแล้วเดี๋ยวไปกันครับตามผู้ชายร้อยมาครับ
I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue.
โอ้โห เมื่อกี้เราออกมาจากครัวปุ๊บ อาหารพี่ศักดิ์เตรียมไว้ให้เราเต็มที่แล้ว มีอะไรบ้างครับ นี่หมูแดงอบยอดผัก อันนี้หอยจ้อ อันนี้ปอเปี๊ยะทอด ผักกาดขาวตุ๋นไข่นก นี่เมื่อกี้มาแล้วนี่เต้าหู้ทรงเครื่องปลาราดพริกเจก็มี ทั้งหมดนี่เจหมดเลย ยกเว้น อยากทานอยากทานสักนิดหนึ่งเมนูอีกหนึ่งเมนูแนะนำที่ใครมาใครไปห้องอาหารแห่งนี้ไม่ได้ราดหน้าวินสตาร์ขออนุญาตผมเริ่มจากอะไรก่อนดี ตรงหน้านี่แหละปอเปี๊ยะง่ายๆเลย โอ้โหท่านผู้ชม พี่ศักดิ์แกใจดีจังต้องขอขอบคุณซอด้วยซอใจดีจะดีให้ผู้ชายหรอยๆนะครับมาถ่ายทำรายการในครั้งนี้ไม่เอ่ยชื่อไม่ได้เลยนะครับซอสิริเลขวงอนุชิตเมธาขอขอบพระคุณซอณโอกาสนี้โอ้ยขออนุญาตครับขอบพระคุณซอจากใจผู้ชายหลอยจริงๆครับผมขออนุญาตชิมปอเปี๊ยะเขาสักนิดนึง อือหือกรอบจัง เออ อาหารเจนี่เขาไม่ธรรมดาจริงเนาะ คุณผู้ชมครับ ไม่ได้บอก ไม่ได้เลยอร่อย อือหือ เขาบอกไม่ได้อีกหนึ่งทางเลือก มาอาหารอย่างนี้ใครไปใครมาถนนศรีภูวนาถโรงแรมวินสตาร์เข้ามาปุ๊บเห็นเลยร้านห้องอาหารริมสระบรรยากาศก็ดีดนตรีก็ไพเราะใช้ได้ก้งแกงก้งแกงไปเรื่อยๆเราต่อไป ปอเปี๊ยะก็แล้วเนี่ยเมื่อกี้ทำเองกับมือ ขออนุญาต เต้าเรียกเอ้ยไม่ใช่เต้าหู้ทรงเครื่อง เครื่องไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยอร่อยอ่ะ ทานแล้วมันกรอบกรอบกรุบกรุบดี อืม อืม มีรสชาติพริกพริกด้วย พริกชี้ฟ้าไม่เลี่ยนด้วยใครว่าอาหารเจ จะไม่เหมือนอาหารปกตินี่หมูแดงโอ้โหท่านผู้ชมครับนัวผมนัวหมูแดงจริงเนี่ยตอนแรก หมูแดง โอ้โห อร่อย อร่อยเหาะแต่ยังไม่ได้เหาะไปไหน ชิมไม่หมดเดี๋ยวพี่ตักกับซอจะเสียใจพี่เก๋ก็เสียใจปลาราดพริกแป๊บหนึ่ง เฮ้ยอร่อยเว้ยเฮ้ย อืม รสชาติไม่ธรรมดา จะบอกบอกแล้ว อร่อยไม่อร่อยไม่รู้เฮ้ยอีกหนึ่งทางเลือกแต่ผู้ชายอร่อยว่าเด็ดเอออาหารเจเขาทำอร่อยดีแฮะที่นี่ เดี๋ยวชิมเจแล้ว เดี๋ยวต้องไปชิมของเด็ดของดีของดังของร้านเขาด้วยเดี๋ยวหามาไม่ถึงห้อง บรรยากาศเขาดีเลยนั่งทานไปเรื่อยข้างนอกก็มีข้างในก็แอร์เย็นๆนี่ครับ เดี๋ยวหาชิมไม่ครบ เฮ้ยอร่อย อาหารเจเป็นอะไรที่ตอนแรกไม่กล้าทานเจนะผมนี่ ทีนี้ต้องทานสักนิดนึงก็เลย มาร้านอาหารอย่างนี้ถามก็เลยมีอะไรทานมั่งเด็ดๆมีเจมีเจก็เจใครที่ทานเจก็ มีเจใครไม่ทานเจอะไรวะใครทานเจก็มีเจใครไม่ทานเจก็ยังมีราดหน้าวินสตาร์มารองรับท่านผู้ชมเอาแล้ว ขออนุญาตหน่อยนึง เส้นโอ้โหเส้นราดหน้าแปลกๆดีแฮะ เขาเอาไปทอดก่อนเมื่อกี้แอบเห็นนี่เส้นใหญ่โอ้ย เฮ้ยแปลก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 ดี อืม เอาแล้ว นี่ขนาดทานไม่ได้ปรุงนะถ้าปรุงตามรสถ้าที่ ที่ท่านผู้ชมชอบนะผมว่าเด็ด ไม่รู้จะพูดยังไงแต่สรุปว่า หมดเนี่ยไม่ธรรมดาใครว่าแพงผมว่าไม่คุ้มค่ากับของที่มี แล้วอีกอย่างหนึ่งสะอาดบรรยากาศดีอร่อยแล้วก็คุ้มค่า ราคาเป็นกันเองมากอาหารเจทุกอย่างมีทั้งเจที่ไม่เจนะครับร้านอาหารแห่งนี้พี่เก๋บอกแล้ว มาได้เลยไม่มีวันหยุดถนนศรีภูมินาถติดกับบึงศรีภูโรงแรมวินสตาร์หาที่จอดรถปุ๊บเดินเข้ามาเลยทีมงาน ทุกคนรอรับ รอต้อนรับท่านผู้ชมอยู่ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้โอกาสผู้ชายหล่อๆได้มาถ่ายทำขอขอบคุณจริงครับโดยเฉพาะซอตกแล้วไม่ธรรมดาจริงผู้ชายหล่อๆขออนุญาตไปก่อนจะได้ชิมอาหารเต็มที่คงหิวแล้วแหละงั้นผู้ชายหล่อๆไปก่อนสัปดาห์หน้ายายอิจฉายายอิจฉาบอกแล้วว่ายายอิจฉาวันนี้ผู้ชายหล่อๆ เขาข้างหน้าก็เด็ดนะเจ้าที่กระซิบมาแล้วว่าเด็ดโอเควันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Yours and do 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 you, but do you do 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 do, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon da ba ba boom ba boom. Whoa, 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 whoa. Uh-huh. Mm-hmm. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't Hesitate no more, no more. It cannot wait.